สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของทีม Guardian of the Galaxy หลังจากจบภาค สาม กันดีกว่านะครับ อันนี้เองเนี่ยคลิปก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงอัปเดตสถานะทีมไปถูกไหมว่าสมาชิกที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยมีใครกันบ้างนะครับ แต่โอเค ในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงทีมชุดแรกเลยอะหลังจากที่แยกย้ายกันออกไปแล้วเนี่ยนะครับ แต่ละคนไปที่ไหนกันบ้างเผื่อใครฟังไม่ทันในหนัง หรือว่าเผื่อใครจำไม่ได้นะครับ ก็เอามาเล่าให้กับทุกคนฟัง แน่นอนนะครับผมเรื่องราวนี้เนี่ยมี spoil เกี่ยวกับภาค สาม อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นหากท่านผู้ชมยังไม่ได้ดูภาค สาม มานะครับ ก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลย แล้วก็เดี๋ยวไปดูภาค สาม มาก่อนเนาะแล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้นะครับ โอเค เรามาอัปเดตกันไปทีละตัวละครกันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มกันที่อ่ะตัวละครที่ยังอยู่ในทีม Guardian ดีกว่าครับ ก็ประกอบไปด้วยตัวของ Rocket Raccoon ครับ กลายเป็นหัวหน้าทีมคนใหม่นะครับผม ตัวของ Groot เองเนี่ยก็ยังอยู่ในทีม Guardian เหมือนเดิมนะครับ นอกจากนั้นเองเนี่ยคนที่เหมือนจะเข้ามาอยู่ในทีมสักพักหนึ่งแล้วล่ะ แต่อาจจะไม่ได้ official เท่าไหร่ นั่นก็คือตัวของ Kraglin แล้วก็ตัวของ Cosmo เจ้าหมาอวกาศนั่นเองครับอ่ะสี่คนนี้ก็ยังอยู่ในทีมเหมือนเดิม นอกจากนั้นเองเนี่ยสมาชิกที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกกันไปก็จะมีตัวของไพล่านะครับผมแล้วก็มีตัวของอดัมวอลล็อกแล้วก็เจ้าเบลิฟสัตว์เลี้ยงของอดัมวอลล็อกก็มาอยู่ในทีมด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้คือทีมปัจจุบัน แล้วจากนั้นล่ะสมาชิก original นอกจาก Rocket กับ Groot เองเนี่ยนะครับคนอื่นไปไหนกันไม่ว่าจะเป็นตัวของ Star-Lord หรือว่า Peter Quill อดีตหัวหน้าทีม Mantis นะครับผม Drax Nebula แล้วก็ Gamora ทั้ง ห้า ตัวละครนี้ไปไหนกันบ้าง อ่ะ เริ่มกันที่ Peter Quill เลยนะครับ ตัวของ Peter Quill เนี่ยนะครับผมตัดสินใจที่จะเดินทางกลับไปที่โลก และใช้ชีวิตอยู่บนโลกกับคุณตาของเขานะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยกลับไปเยี่ยมคุณตาเลย ปรากฏกลับไปเนี่ยคุณตาก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องราวของเขาเนี่ยจะดำเนินต่อไปในฐานะ Star-Lord ต่อไปด้วยนะครับ เรื่องราวของ Peter Quill ยังไม่จบแค่นี้ ต่อจากนั้นนะครับผมแมนทิสแมนทิสเองเนี่ยก็ขอแยกไปเดินทางตามหาชีวิตของตัวเองเหมือนกันนะครับ ตัวของเธอเนี่ยทำตามอีโก้มาโดยตลอด พอมาอยู่กับ Guardian เนี่ยก็ทำตาม Guardian มาโดยตลอด อันเนี้ยถึงเวลาแล้วที่เธอจะกำหนดชีวิตตัวเอง ซึ่งเธอก็ได้ออกไปผจญภัยของตัวเองนะครับ ไม่ได้บอกว่าไปที่ไหน ต่อจากนั้นนะครับผมตัวของ Drax และ Nebula เนี่ยสองคนนี้อยู่ด้วยกันนะครับผมในการที่จะร่วมสร้าง Knowhere ให้เป็นบ้านที่แสนอบอุ่นนั่นเองนะครับ โดย Drax เนี่ยก็จะคอยทำหน้าที่เป็นพ่อดูแลเด็กๆที่ช่วยเหลือมาจากการทดลองของ High Evolutionary ส่วน Nebula เนี่ยก็มีจุดประสงค์จะอยู่ Knowhere อยู่แล้วนะครับ เธออยากมีบ้านที่แสนอบอุ่นแบบที่เธอเนี่ยไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับ ตรงนี้เองก็ช่วยกันอยู่ สองคน ซึ่งจริงๆเนี่ยสองคนนี้ก็เปรียบเสมือนยังอยู่ที่ทีม Guardian นั่นแหละ เพราะว่าทีม Guardian ออกไปทำภารกิจสุดท้ายก็กลับมาอยู่ที่ Knowhere อยู่ดี สองคนนี้ก็ยังอยู่ที่ Knowhere นะครับ ส่วนตัวของกามอร่าเองเนี่ยนะครับผมก็เห็นได้ตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วล่ะว่าตัวของเธอไปอยู่กับ Ravager นะครับผมแล้วก็มาทำภารกิจกับ Guardian เนี่ยเพราะว่าเนบิวล่าเนี่ยนะครับผมชวนมาแล้วก็เหมือนจ่ายเงินแลกกับแบบการมาทำภารกิจนี้ไปนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยทำให้กามอร่าก็ได้มาอยู่กับทีม แต่สุดท้ายเนี่ย กามอร่าก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะอยู่กับการ์เดียนต่ออยู่ดีถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างกามอร่ากับการ์เดียนและรวมไปถึงปีเตอร์ควิลจะดีขึ้นก็ตามสุดท้ายกามอร่าเนี่ยก็กลับไปอยู่กับที่ที่เป็นบ้านของเธอมากกว่านั่นก็คือกับพวกราเวนเจอร์นั่นเองนะครับอ่ะก็หมดกันแล้วนะครับผมกับทีมการ์เดียนทุกคนในตอนนี้ที่เหลือเนี่ยก็ตามที่บอกไปนะว่าทีมใหม่มีใครกันบ้างหากใครอยากดูเจาะทีมใหม่แบบละเอียดเนี่ยนะครับผมก็ลองไปดูกันในคลิปที่แล้วได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจาะประวัติตัวละครไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอดัมวอร์ล็อกหรือว่าไพล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีพลังอะไรกันบ้างนะครับผมก็เรียกได้ว่านะตอนนี้นะถ้าดูกันแบบสถานะปัจจุบันนะทีมการ์เดียนแม่งแบบแม่งโหดพอๆกับอเวนเจอร์เลยถ้าเอารุ่นเก่ามารวมด้วยอีกอะโอ้โหทีมการ์เดียนนี่แม่งเลเวลอเวนเจอร์เลยนะครับผมโหดมากๆทีมการ์เดียนจริงๆเป็นหนึ่งในทีมซูเปอร์ฮีโร่ที่โหดจัดในจักรวาล MCU เลยนะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยเนาะยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Comic World Daily วันนี้ยังไงลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ